สวัสดีครับผมตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมเป้ยนาเวงเช่นเดิมนะครับวันนี้จะพาเพื่อนทุกท่านครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ประจำฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับผม เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับนอริชซิตี้ครับเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับซึ่งการจำลองการแข่งขันแมตช์นี้ขึ้นมานะครับ ผมใช้เกม FIFA 22 นะครับตั้งค่าให้ AI แข่งกันเอง โดยมีผมเปิ้ลนาเวงครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผมรักใครชอบใคร เชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับผมและที่สำคัญนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมเปิ้ลนาเวงขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับว่าก่อนแข่งนี้ทีมเยือนแมนยูนี่เป็นต่ออยู่แล้วนะในเรื่องของคุณภาพนักเตะนะฮะ แต่ฟุตบอลครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมก่อนดูคู่แข่งขันจริงมาดูคู่นี้กันก่อนนะฮะ เพื่อนก็สามารถทายสกอร์เข้ามาได้ครับว่าคู่นี้สกอร์จะจบเช่นไรนะฮะ แล้วก็ถ้าเพื่อนครับรับชมแล้วถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับและนี่คือรายชื่อทางฝั่งเจ้าบ้านครับนอริชซิตี้นะฮะ วันนี้ครับนอริชครับมาในระบบ 5-3-2 นะฮะ
I'm not sure where the attacking width will come from.
ถ้าผมบรรยายชื่อผู้เล่นของทางนอริชซิตี้ผิดพลาดไงก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม ส่วนนักเตะเนี่ยผมส่งลงตามนี้นะฮะแล้วก็ใช้แผน 4-3-1-2 นะฮะ กำลังวานบิสก้าไปยี่ครับดิเดเลฟครับเทเลสครับกองกลางมีวันเดอร์เบกแม็กโทมิเนียก็เฟรดครับอย่างลูกมีบูโน่เฟอร์นันเดสครับคริสติโนโรนัลโดยืนคู่กับมาคัสแรดฟอร์ดนะฮะ เอาแล้วครับ เพื่อครับถ้าแมตช์หน้าแมนยูจะให้เอาใครลงก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้ฮะ เริ่มเกมการแข่งขันแล้วไปทางฝั่งของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกครับวันนี้ครับแมนยูมาในชุดเสื้อสีแดงครับ กางเกงสีขาวครับบุกจากขวาไปซ้ายครับส่วนด้านของนอริชซิตี้ครับมาในชุดเสื้อตัวเก่งนะฮะสีเหลืองครับกางเกงสีเขียวบุกจากซ้ายไปขวานะฮะ เอาครับนอริชซิตี้พาบอลขึ้นมาแต่ว่านี้จ่ายลึกไปฮะ เป็นบอลของแมนยู อีกใบยี่ครับ เฟร็ด บูโน่ครับให้มาที่แรชฟอร์ด แรชฟอร์ดไหลมาที่โรนัลโดจับคืนเพื่อนแต่ว่าแม่ โดนด้านของนอริชซิตี้ครับดักบอลได้ เอาครับวันนี้ครับนอริชซิตี้อยู่ด้านซ้าย ไม่ล้ำหน้าด้วยนะฮะ ด้านของนอริชโอ้โหวันนี้วานบิสก้าเข้าบอลได้แม่นยำนะฮะแล้วก็เป็นจังหวะสวนกลับเร็วของแมนยู โรนัลโดครับ มาที่เฟร็ด สายเติมนะครับแต่เลือกที่โรนัลโดแรชฟอร์ดไหลมาบูโน่ดักได้ครับบูโน่ มาที่เจเลส เจเลสฝากบอลที่แรชฟอร์ดขออภัยเป็นเฟร็ดนะฮะ บูโน่ครับเล่นกับเฟร็ดไหลต่อมาที่แรชฟอร์ดโรนัลโดยังพลิกไม่ได้ครับจ่ายยอดลูกนี้ นอร์แมนครับดักได้เอาเป็นบอลของแมนยูจังหวะนี้ฟอนเดอร์เบกซัดแต่ว่าติดบล็อกนะ นอร์แมนครับ มาด้านซ้าย แม็กลีนครับไหลเข้ากลาง เลสมิลูครับ ซาเจนครับออกบอลที่ปุกกี้ แม็กลีนครับย้อนขึ้นมาที่นอร์วูดเสียบอลกลางสนามเอาครับแมนยู อาศัยจังหวะนี้หรือเปล่าแต่ว่าทำเกมเร็วไม่ได้แมนยูต้องตั้งใหม่ครับ บูโน่ครับมาที่เฟรดนะขืนบูโน่ ตะลุยไหลมาที่แรชฟอร์ดแต่ว่าโดนดึงครับผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกฟาวล์ของแมนยูฮะแล้วก็ ระยะทำการเลยจังหวะนี้ มาดูว่าแมนยูนี่ใครจะยิงนะฮะ นะของบูโน่ครับระยะ23หลานะฮะมีแรดฟอร์ดครับอยู่เป็นเพื่อนแรดฟอร์ดวิ่งข้ามบูโน่กดด้วยขวาลูกนี้แต่ว่าครูครับ ทีมครูครับตรงนี้ยังล้มตัวแล้วก็รับบอลไว้ได้นะฮะ ผ่านมาจะ20นาทีครับตอนนี้ครับแมนยูถือว่ารูปเกมดีกว่านะฮะวันเดอร์เบคครับเก็บบอลได้ครับ โรนัลโด แรดฟอร์ดไหลมาที่เฟรด ปาดเข้าในโอ้โหนี่ครับติดด้านของคาบักนะฮะ อารอนครับตรงนี้แตะชากหนีสวยฮะมีตัวมาซอแต่ว่าเอาไม่อยู่ครับอารอนมาแล้วฮะ ตัวโอ้โหโดดแตะลอดดาครับตรงนี้โอ้โหมาครับอารอน ถึงเส้นหลังแล้วยังไงครับยังเปิดไม่ได้โอ้โหโดนลุม3ยังไงอารอน เนี่ยโอ้โหเหมือนยิงเล่นเลยฮะ จ่ายติดครับ ใบยี่ที่ว่าดักได้ดีให้ต่อมาที่เลสมิลูคือที่ด้านของอารอน แต่ตรงนี้เข้าเหลี่ยมของเทเลสนะฮะแล้วก็ไหลคืนมาที่เดเกีย ครับตรงนี้สาดยาวขึ้นหน้าเลยนะฮะ บูโน่เก็บขออภัยเป็นแม็กโทมิเน่ครับเก็บบอลได้ แรดฟอร์ด ตรงนี้แรดฟอร์ดโดนเข้าบอลเร็วนะ ซาเจนครับปุกกี้มีคำทางแล้วซาเจนพาบอลมาเองยังไงนี้ ไหลเข้ามาเลสมิลู บอลอยู่ที่ปุกกี้ฮะ เอาครับซาเจน นอร์แมนเสียบอลครับเอาครับเฟร็ดพาบอลตะลุยขึ้นมาครับฝากบอลที่โรนัลโด ควายมาที่เฟร็ดแรดฟอร์ดเล่นกับเฟร็ดนะฮะแรดฟอร์ดคืนกับเฟร็ดเล่นกัน2คนไหลมาที่บูโน่ มาด้านซ้ายที่เทเลส มองเข้าในแต่ว่ายังหาเหลี่ยมเปิดไม่ได้เอาเปิดยัดมาจังหวะนี้ทีมครูตรงนี้นะครับ คว้าบอลไว้ได้นะฮะ ตอนนี้ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะสกอร์ยัง 0-0 นะครับตอนนี้ครับแมนยูยังหาช่องเจาะ เจ้าบ้านนอริชซิตี้ไม่ได้ฮะบูโน่ครับมาที่โรนัลโด วันเดอร์เบคครับย้อนมาที่แม็กโทมิเน่ เอาครับบูโน่โรนัลโดมาเฟร็ดซัดลูกนี้เรียบร้อยเอาจนได้ครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับขึ้นนำ1-0นะฮะ นี่ครับลูกขยันของเฟร็ดนะวิ่งสอดขึ้นมาจากแถว2ฮะ
Well, here's the goal again.
นี่ครับ
What a wonderfully weighted pass this is. And Makes the striker's job so easy.
ตรงนี้ไม่ล้ำหน้าตรงนี้ครับเคลียร์ฮะตรงนี้แล้วก็เรียบร้อยครับ1-0นะฮะ ตอนนี้เจ้าบ้านเสียเปรียบนะฮะเป็นฝ่ายตามหลังทีมเยือนตรงนี้ เอาครับนาทีที่35ครับแมนยูได้ประตูขึ้นนำจากการยิงของเฟรดนะฮะ ตอนนี้นอริชซิตี้ต้องเอาหน่อยเร่งเกมหน่อยนะฮะ ซาเจน วาบิสก้าเข้าบอลครับไบยี่ได้บอล วันเดอร์เบกให้มาที่โรนัลโด แรดฟอร์ดคืนมาที่หน้าของแม็กโชต่อเนื่องมาที่บูโน่ บูโน่ดูจังหวะครับให้มาที่โรนัลโดแรดฟอร์ดมาที่โรนัลโดโรนัลโดไหลมาบูโน่ บูโน่มาที่วันเดอร์เบกวันเดอร์เบกไหลต่อมาที่แรดฟอร์ดกดเน้นๆแต่ว่าทีมกูยังออกมาป้องกันไว้ได้นะฮะ นอริชซิตี้ยังต่อเกมไม่ได้เลยนะนี่ครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกนะฮะ สกอร์นี้ครับเป็นทางทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนำอยู่1-0 นอร์มันครับ เลสเบลูครับเล่นกับแม็กลีน แม็กลีนโอ้โหเกือบเสียบอลปุกกี้พลิกได้ปุกกี้ โอ้โหไม่เห็นช่องนะต้องออกมาด้านข้างฮะปุกกี้ยังไง ลูกนี้เข้าเหลี่ยมของแม็กโทแม็กโทบังนี้ออกหลังฮะแล้วก็ ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ การจำลองการแข่งขันระหว่างนอริชซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมเยือนแมนยูครับตรงนี้ออกนำ1-0นะเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับผมเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันต่อเลยนะฮะ ดูว่าคู่นี้ครับสกอร์จะจบเช่นไรนะครับผม เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันนะไปทางฝั่งของเจ้าบ้านนอริชซิตี้ครับเริ่มเกมในครึ่งแรกนะฮะ ทั้งสองทีมครับยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับใช้ผู้เล่นชุดเดิมในครึ่งแรกอยู่นะฮะเพื่อน ดูว่าครึ่งหลังนี้แมนยูจะ ยิงลูกที่2ได้หรือเปล่าหรือว่านอริชซิตี้จะเป็นฝ่ายตีเสมอนะฮะ ซาเจนครับ โอ้โดนลุมสี่ยังไงมีเหลี่ยมไหม ยังฝืนไปเองจ่ายติดทางด้านของแมนยูนะฮะ ก็ไปไม่รอดนะครับบอลที่บูโน่ครับเฟรด แม็กโทมิเน่ วันเดอร์เบคครับ ที่บูโน่ โอ้จังหวะต่อบอลแมนยูนี่ดูไหลลื่นเลยนะฮะเนียนตาเหลือเกิน บูโน่ครับเล่นกับแรชฟอร์ดครับโรโดไหลมาที่วันเดอร์เบค บูโน่จะแหวกหนึ่งด่านสองด่านสามซัดโอ้โหแต่ว่าโดนเสียบยังไงผู้ตัดสิน น่าจะเป็นลูก จุดโทษหรือเปล่านะฮะ
Well, no card, just a warning and a fair few protestations. Well, not every foul is a yellow card.
โดน เสียบหน้าคว่ำนะทางด้านของบูโน่ฮะ
I think the referee is right here.
เอาจุดโทษครับ เรียบร้อยครับ2-0ครับบูโน่เฟอร์นันเดสฮะ เอาครับสกอร์ครับทำให้แมนยูในครึ่งหลังนี้จะเล่นง่ายขึ้นเลยนะฮะ ว่าสกอร์ 1-0 กับ 2-0 ค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับ 2-0 จะเล่นง่ายกว่านะฮะ แล้วก็บูโน่ครับยิงทางด้านของขวามือตัวเองฮะทีมครูล้มไปผิดทางกันตรงนี้ ครับ 2-0 นะตอนนี้สถานการณ์เจ้าบ้านนี่ลำบากแล้วนะฮะโอ้โห ถ้ายังมีแต้มนะครับนอริชซิตี้ตรงนี้ต้องลูกแรกต้องมาก่อนนะฮะ
Well, that's an important intervention.
เอาครับจังหวะนี้ครับนอริชซิตี้
Tackle has been really good, particularly in the wide areas. It's been an excellent performance from him
แม็กลีนครับ วางยาวด้านซ้าย
Options in the centre.
จังหวะปาดเข้ากลางมาครับเทเลสครับดัก
Highly promising, but they got nothing out of it.
บอลไว้ได้นะฮะ เฟรดเก็บบอลได้ครับเฟรดพาบอลขึ้นมา ชะลอเกมนึงครับ
Bruno Fernandes.
บูโน่ครับ โรนัลโด
Now with Rashford.
แรดฟอร์ดครับคืนมาที่แม็กโทเรียกแรดฟอร์ด นะครับแรดฟอร์ดหาเหลี่ยมอยู่ฮะ ไหลต่อมาที่ด้านของบูโน่
Authority.
บูโน่มาที่ทางด้านของเฟสโดนเสียบตรงนี้โอ้โหยังเถื่อนนะแม่
And you would expect a booking under the circumstances. But it is a caution.
แถวนี้มันเถื่อนครับถ้าแน่จริงนี่อยู่ไม่ได้นะ
Substitution for Manchester United. Coming off the pitch, number 17,
อ๋อเฟสครับโดนถอดออกแล้วฮะแล้วก็ส่งด้านของเนมันย่ามาติดลงมาครับมาคุมเกมที่แดนกลางนะฮะ
Number 31, Nemanja Matic.
มิดฟิลด์ประสบการณ์สูงครับเนมันย่ามาติด บูโน่ปั่นลูกนี้บอลชนคานครับโอ้โห เอาครับบอลนี่คุกคิกหน้าเขตโทษของนอริชนะฮะ
Of the threat, solving the problem.
วานบิสกาตามปั๊มบอลครับ ฟานเดอเบกงัดกัน
I'm still amazed that stayed out.
อยู่ เป็นบอลของแมนยูโรโดไม่ให้ออกฮะ เอาครับฟานเดอเบกมาที่ทางด้านของเนมยามาติดเข้าซ้ายแล้วไม่กดให้มาที่บูโน่แลดฟอร์ดโอ้โหยิงเงินข้ามคานออกไปครับผม
Basis, he's got to be a bit cross with himself.
โอ้ ยังเอานะฮะ
Can Lloyd Sherratt, that's Lloyd Sherratt, please make yourself known to the nearest steward.
เอาครับตรงนี้ น่าจะมีการ เปลี่ยนตัวทาง ด้านของ
Thank you.
เดี๋ยวดูสักครู่นะฮะว่า ใครเข้าใครออกนะฮะ
Substitution for Manchester United.
Here's a change for Manchester United.
Coming off the pitch,
เอาฟานเดอเบกครับโดนถอดออกฮะแล้วก็ส่งด้าน
number 34,
ของ
Donny van de Beek.
เจสซี่ลิน การ์ดลงมานะครับ
Coming onto the pitch,
ตอนนี้
number 14, Jesse Lingard.
ทีมคู่ครับสาดยาวขึ้นมา โรนัลโดเก็บได้แต่ว่าโดนทางด้านแม็กลีนครับมาปั๊มบอลไม่ได้นะ เอาครับนอร์มันครับมาที่ซาเจน เขินที่นอร์มันโดนมาติดอย่างบอลได้ครับ แรดฟอร์ดที่โรนัลโด แรดฟอร์ดครับ ไม่ผ่านได้ของแฮนเล่ฮะ ซาเจนครับเล่นกับปุกกี้ วันทูกับซาเจน ปุกกี้ให้ซาเจน นี่ครับบอลมัน ขาดขาดเกินทางด้านของนอริชครับแล้วก็โดนทางด้านแม็กโทมิเน่แย่งบอลได้ครับ โรนัลโดครับ โรนัลโดเลี้ยงย้อนหลังก็ตั้งใหม่เลยนะแม่ ประสบการณ์สูงครับโรนัลโด ลินการ์ดครับให้มาที่ด้านของโรนัลโด โรนัลโดซ้ายสุดมีครับเทเลส โรนัลโดไหลต่อมาที่เทเลสเทเลสตรงนี้ได้เปิดแล้วเทเลสเปิดโอ้โหแต่ว่าเปิดไม่ดีใช่ไหม น่าเสียดายครับเอาจังหวะโซเร็วของนอริชซิตี้แต่ว่า ครับกองหลังมันอยู่ก็ถือว่าวันนี้ทำหน้าที่ได้ดีนะฮะ ป้องกันลูกสวนกลับเร็วของนอริชซิตี้ได้ค่อนข้างเยี่ยมนะฮะวันนี้ ดีเยี่ยมครับดีเยี่ยม โรนัลโดครับเล่นกับลินการ์ดที่แม็กโทมิเน่ แรดฟอร์ดตอกส้นมาเอาครับมาติดรอเพื่อนเติมมาติดให้มาแม็กโท ยังได้ยิงนะฮะเอาตรงนี้ทีมครูโอ้ยจ่ายนี่มีเสียวนะฮะ
Breaking at pace.
ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งหลังนะเหลือเวลาอีกไม่ถึง10นาทีนะตอนนี้ครับ ประมาณ10นาทีนะฮะตอนนี้ครับ ไม่รวมทำลายบาดเจ็บครับ ใบยี่ครับตามมันปั๊มบอลไม่ได้ เอาครับแรดฟอร์ดมาที่บูโน่ครับไหลต่อมาที่แม็กโทมิเน่ ให้มาเป็นซ้ายเทเลสโอ้เทเลสจ่ายพลาดเองนะฮะ เอาครับแม็กรีนเสียบอลครับมาติด บูโน่ครับ โรนัลโด แรดฟอร์ดเล่นกับโรนัลโดโรนัลโดต่อส้นมาที่มาครับแรดฟอร์ดชนคานอีกแล้วโอ้โห
That's in. He struck it so cleanly.
ชนคานอีกแล้วนะฮะ แม่ แม่นคานเหลือเกินฮะ เปลี่ยนตัวทางด้านของซาเจนกับโดนถอดออกครับแล้วก็แม็กกรีนโดนถอดออกส่ง ลาชิก้าลงมานะฮะพ่ออีกคนหนึ่งใครเนาะผมรอดูแป๊บนึงนะฮะ ลาชิก้าครับอีกคนหนึ่งเป็นทางด้านของกิลมอร์ครับ ลงแทนด้านของแม็กกรีนนะกิลมอร์ นอร์มันครับ โดนใบยี่ครับตรงนี้เสียบถือว่าเสียบได้ดีครับตรงนี้ครับโดนบอลฮะ
And there is too much space between the defenders at the back.
That's been the problem.
ลินการ์ดได้ป่ะครับให้มาบูโน่เล่นกับแม็กโท ต้องดูว่าครึ่งหลังกรรมการทดเวลากี่นาทีนะฮะ ครึ่งหลังกรรมการทดเวลา3นาทีกันเพื่อนครับเอาตรงนี้บูโน่กดด้วยขวาทีมคูยังปัดไว้ได้ครับบอลไม่ออกหลังด้วยนะอ้าว นั่นของคาบักครับตรงนี้ทำบอลออกหลังไปเองนะฮะ บูโน่เปิดมาครับ ตรงนี้นอร์แมนครับมงสกัดไม่ได้ตอนนี้ทดครบ เหลืออีกนาทีหนึ่งนะฮะ แรดฟอร์ดแตะหนีสวยครับโอ้โห มาติดยังได้บูโน่จ่ายตรงนี้โชว์สเต็ปนิดนึงนะฮะ แล้วก็เรียบร้อยครับผู้สิงห์ปอนนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับการจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างนอริชซิตี้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ แมนยูบุกมาชนะสกอร์2-0นะฮะคว้า3แต้มกลับบ้านครับผมส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปครับนี่ผมเปิ้ลเวขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า